ตั้งแต่จำความได้พ่อกับแม่เราจะทะเลาะกันตลอดพ่อจะเป็นคนอารมณ์ร้ายเวลาโมโหจะน่ากลัวมากถ้าพูดอะไรไม่เข้าหูหรือทำให้อารมณ์ไม่ดีนิดเดียวก็จะใช้ความรุนแรงตบตีแทบทุกครั้งภายนอกของครอบครัวเราดูเป็นครอบครัวที่มีความสุขบุคลิกภายนอกของพ่อดูเป็นคนจิตใจดีมีเมตตาชอบช่วยเหลือคนอื่นอาจจะด้วยหน้าที่และการทำงานของพ่อที่ค่อนข้างเป็นที่นับหน้าถือตาไม่มีใครรู้เลยว่าภายใต้สิ่งที่พวกเขาเห็นนั้นมันแตกต่างและน่ากลัวกว่าที่คิดมาก เราเติบโตมาด้วยความหวาดกลัวโดนตีตั้งแต่จำความได้ตอนนั้นน่าจะสักสองสามขวบพอพูดจาเสียงดังตะคอกใส่เป็นประจำพอเราดื้อก็จะโดนฟาดโดนตีอย่างหนักตอนนั้นเราก็ยังไม่เข้าใจหรอกว่าสิ่งที่พ่อทำมันเกินไปจริงๆนอกจากลูกๆที่จะโดนตีแล้วภาพที่จำติดตามมาจนถึงทุกวันนี้คือภาพที่แม่เราโดนพ่อทำร้ายร่างกายไม่ว่าจะตาบวมตาเขียวที่ตัวมีแต่รอยฟกช้ำตอนนั้นเรายอมรับว่ายังเด็กและเราอายจนทำให้ไม่กล้าบอกใครได้แต่ปกปิดพฤติกรรมความรุนแรงที่เกิดขึ้นในครอบครัวของเราไว้ มีอยู่ครั้งหนึ่งตอนนั้นเราอยู่ประมาณประถมวันนั้นเป็นวันหยุดยาวที่บ้านเรากำลังจะออกไปข้างนอกกันระหว่างที่พ่อกำลังขับรถเพื่อจะไปเที่ยวแม่เห็นแล้วว่าพ่อเริ่มขับรถเร็วขึ้นเร็วขึ้นเลยหันไปบอกพ่อว่าอย่าขับรถเร็วให้ระวังระวังหน่อยในรถมีลูกๆนั่งอยู่แม่พูดด้วยน้ำเสียงปกติมากไม่ได้ใช้อารมณ์หรือพูดจากระโชกโคกฮากเลยแต่สิ่งที่พ่อทำคือพ่อเบรกรถอย่างเร็วหันไปตะคอกว่าถ้าไม่เงียบจะไล่แม่ลงไปจากรถพอแม่เริ่มเถียงพ่อบ้างพ่อตบแม่แรงมากจนแม่ร้องไห้และต้องขอโทษพ่อเรากลัวจนตัวสั่นไม่แม้แต่จะอยากไปไหนต่ออยากกลับบ้านไม่อยากไปเที่ยวแบบนี้มันเป็นการเที่ยวของครอบครัวที่เราไม่มีความทรงจำที่ดีกับมันเลย หลายวันผ่านไปเหมือนทุกคนในบ้านจะลืมเรื่องราวที่พ่อทำกับแม่วันนั้นได้แต่สำหรับเรามันไม่มีทางที่จะทำให้เราลืมได้เลยพ่อก็เดินมาขอโทษลูกๆทุกคนบอกว่าพ่อขอโทษนะไม่โกรธพ่อกันใช่ไหมเรานั่งเงียบน้ำตาซึมพยายามไม่ให้พ่อเห็นอาการแต่ก็ไม่ได้ตอบอะไรพ่อไปแต่ในใจมันมีคำพูดมากมายที่อยากจะพูดและเราก็รู้สึกไม่ดีกับพ่อไปตั้งแต่เหตุการณ์วันนั้นแล้วเราไม่คิดเลยว่าคนที่เรารักและนับถือจะกลายเป็นคนที่ทำให้แม่และพวกเราเจ็บปวดได้ขนาดนี้ พ่อกับแม่ก็ยังทะเลาะกันอยู่เรื่อยๆในบางครั้งที่แม่จับได้ว่าพ่อไปมีผู้หญิงอื่นพ่อจะปฏิเสธตลอดเวลาแม่ถามเรื่องผู้หญิงพ่อจะลากแม่มาตบกระทืบและเตะแรงๆบางทีก็ถึงขั้นบีบคอเราร้องไห้อ้อนวอนขอให้พ่อเลิกทำแต่ก็ไม่เป็นผลช่วงเวลาตรงนั้นเหมือนเขาไม่สนใจใครเลยนอกจากปล่อยให้อารมณ์โกรธเข้ามาแทนที่ทุกอย่าง ความรู้สึกเราในตอนนั้นมันเจ็บปวดมากนอกจากจะช่วยห้ามพ่อไม่ได้แล้วเราก็ช่วยอะไรแม่ไม่ได้เลยได้แต่ฟังเสียงร้องไห้ของแม่หรือดูแม่เวลาโดนทำร้ายตอนนอนจะผวาทุกครั้งที่ได้ยินเสียงพ่อกับแม่ทะเลาะกันไม่มีคืนไหนเลยที่เราจะนอนหลับได้อย่างมีความสุขเราต้องคอยกังวลว่าคืนนี้เขาสองคนจะทะเลาะกันอีกไหม เหตุการณ์ความรุนแรงก็ยังเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆจนกระทั่งช่วงที่เราอยู่มหาลัยแล้วเราต้องอยู่หอไม่ได้กลับบ้านบ่อยจะมีแค่น้องชายที่อยู่เป็นเพื่อนแม่ในช่วงที่เราไม่อยู่เราก็มักจะโทรถามจากน้องเป็นประจำว่าแม่เป็นยังไงบ้างโดนพ่อซ้อมไหมเราเจ็บปวดทุกครั้งที่เราไม่สามารถอยู่ตรงนั้นเพื่อช่วยเหลือแม่ได้เพราะเราเองก็ต้องทำหน้าที่ของเราไปด้วยพร้อมๆกัน จนกระทั่งวันที่กลายเป็นจุดแตกหักของเรื่องนี้ก็มาถึงระหว่างที่เรากำลังเดินทางเพื่อจะกลับไปที่บ้านน้องชายของเราโทรมาบอกว่าพ่อซ้อมแม่หนักมากให้เรารีบกลับไปช่วยด่วนเพราะดูเหมือนแม่จะโดนพ่อซ้อมหนักไม่ไหวแล้วจริงๆน้องบอกว่าพ่อให้โทรเรียกเรากลับไปที่บ้านจะกระทืบแม่ให้ตายต่อหน้าเราและน้องชาย พอเราไปถึงบ้านเราเห็นสภาพของแม่แล้วเราทำใจไม่ได้เลยไม่คิดเลยว่าผู้หญิงคนหนึ่งจะทนกับการกระทำจากผู้ชายที่เขารักได้นานขนาดนี้เราเข้าไปห้ามแล้วร้องขอพ่อว่าอย่าทำแม่อีกเลย แม่ไม่ไหวแล้วจนพ่อยอมอ่อนลงแต่ก็ยังด่าตะคอกไล่พวกเราออกจากบ้านตอนนั้นเองที่ทำให้เราคิดว่าเราจะไม่กลับมาเหยียบที่บ้านหลังนี้อีกเราจะไปมีชีวิตใหม่ที่ดีกว่านี้จะไม่ยอมทนกับสิ่งที่พ่อทำกับพวกเราเป็นเวลา ยี่สิบ ปีมันทำให้ทั้งรักทั้งเกลียดที่เราไม่อยากดำเนินคดีเพราะไม่อยากให้พ่อติดคุกไม่อยากให้เดือดร้อนและก็กลัวจะถูกทำร้ายแค่ไม่ต้องมายุ่งเกี่ยวกันก็พอใจแล้ว ในที่สุดพ่อกับแม่ก็เลิกกันเพราะเหตุการณ์ครั้งล่าสุดเราแม่และน้องชายออกมาใช้ชีวิตอยู่ที่ต่างจังหวัดแล้วแต่ก็ยังกลัวว่าเขาจะตามมาหาพวกเราเจอวันไหนอีกก็ไม่รู้จนถึงวันนี้เราก็ยังไม่เข้าใจว่าแม่ทำผิดอะไรถึงต้องทำร้ายกันขนาดนี้ได้แต่หวังว่าพ่อจะคิดได้และไม่ไปทำเรื่องราวเลวร้ายแบบนี้กับคนอื่นอีก เราเชื่อว่าคงมีอีกหลายๆคนที่เคยมีประสบการณ์เหมือนกับเราและกำลังเผชิญกับปัญหาความรุนแรงในครอบครัวเลยไม่อยากให้คนอื่นๆโดนทำร้ายทั้งร่างกายและจิตใจแบบที่เราโดนกระทำมาตลอดอยากให้ทุกคนไม่นิ่งเฉยและให้ความช่วยเหลือหากเห็นคนใกล้ตัวเป็นเหยื่อของความรุนแรง สำหรับใครที่กำลังประสบปัญหาความรุนแรงในครอบครัวหรือพบเห็นเหตุการณ์ความรุนแรงสามารถแจ้งเรื่องร้องเรียนได้ที่หน่วยงานที่ดูแลเรื่องความรุนแรงในครอบครัวดังนี้ หนึ่ง มูลนิธิผู้หญิงเป็นมูลนิธิที่ให้ความช่วยเหลือแก่ผู้หญิงที่โดนทำร้ายทางด้านร่างกายไม่ว่าจะเป็นการโดนใช้ความรุนแรงจากสามีการถูกทารุณกรรมทางเพศการถูกข่มขืนและทุกๆกรณีที่ทำให้ผู้หญิงได้รับความเดือดร้อนโทรแจ้งได้ที่ ศูนย์ สอง สี่ สาม สาม ห้า หนึ่ง สี่ เก้า หรือ ศูนย์ สอง สี่ สาม ห้า หนึ่ง สอง สี่ หก สอง ศูนย์ช่วยเหลือเร่งด่วน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง กรมประชาสงเคราะห์ เป็นองค์กรที่ให้ความช่วยเหลือกับผู้หญิงทุกคนที่มีปัญหาด้านครอบครัว มีการใช้ความรุนแรงภายในครอบครัว หรือโดนสามีทำร้าย ให้การช่วยเหลือตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โทรแจ้งได้ที่ หนึ่งห้าศูนย์เจ็ด หรือ หนึ่งห้าเจ็ดแปด สาม บ้านพักฉุกเฉิน สมาคมส่งเสริมสถานภาพสตรี เป็นอีกองค์กรที่ให้การช่วยเหลือกับผู้หญิง ทางด้านของการให้คำปรึกษา การให้ที่พักพิงกับผู้หญิงทุกคนที่มีปัญหาด้านครอบครัว เกิดความรุนแรงขึ้นภายในครอบครัว จนไม่สามารถอยู่อาศัยได้ การถูกทำร้ายร่างกาย การถูกทอดทิ้ง ถูกข่มขืน หรือแม้แต่การมีบุตรนอกสมรสด้วย โทรแจ้งได้ที่ ศูนย์ สอง เก้า สอง เก้า สอง สาม ศูนย์ หนึ่ง ต่อ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สอง เก้า สอง เก้า สอง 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 ศูนย์ สอง ห้า หก หก สอง เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สี่ โครงการพัฒนาเครือข่ายผู้หญิงในชุมชนแออัด เป็นโครงการที่ต้องการช่วยเหลือผู้หญิงที่โดนทำร้ายร่างกาย ผู้หญิงที่ถูกข่มขืน กระทำชำเราทางเพศ โดยเฉพาะผู้หญิงที่อาศัยอยู่ในชุมชนแออัด โทรแจ้งได้ที่ ศูนย์ สอง เจ็ด สาม หนึ่ง ห้า สอง หนึ่ง แปด ห้า มูลนิธิปวีณาหงสกุลเพื่อเด็กและสตรี มูลนิธิที่ช่วยเหลือเด็กและสตรี ผู้ที่เดือดร้อนหรือไม่ได้รับความเป็นธรรม สายด่วนโทร หนึ่งหนึ่งสามสี่ หก ศูนย์ประชาบดี หากพบเห็นความรุนแรงในครอบครัว หรือทุกปัญหาสังคม สายด่วนโทร หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ เจ็ด สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ของจังหวัด แปด สำนักงานคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายแก่ประชาชน สคช ในเขตท้องที่ภูมิลำเนาของตนเอง สำนักงานอัยการประจำจังหวัด เว็บไซต์สำนักงานอัยการประจำจังหวัด เก้า สถานีตำรวจทุกแห่ง เพราะความรุนแรงไม่ใช่ปัญหาส่วนตัว แต่เป็นปัญหาสังคม อย่าปล่อยให้ความรุนแรงเป็นเรื่องที่ยอมรับได้ในสังคมไทย